จังหวัดตราดนำข้าราชการเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการเคารพธงชาติในเวลา 8 นาฬิกาภายใต้กิจกรรมเนื่องในวันพระราชทาน ธงชาติไทย 28 กันยายน บริเวณเสาธงชาติหน้าศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติในวันนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศ พระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงชาติไทยพุทธศักราช 2460 โดยมีสาระสำคัญคือการประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 สำนักนายกรัฐมนตรีได้เสนอให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทยโดยให้เริ่มวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2560 เป็นปีแรก เนื่องในโอกาสครบรอบ 104 ปีธงชาติไทย แต่ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการจังหวัดตราดจึงได้จัดกิจกรรมเคารพธงชาติเนื่องในโอกาสครบรอบ 104 ปี การประกาศใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ในวันนี้ขึ้น จังหวัดตราดกำหนดจัดรัฐพิธีที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเผยว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีมติเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2557 กำหนดให้ วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระ จอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นวันรัฐพิธีที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการ และกำหนดให้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะในวันดังกล่าว จังหวัดตราดจึงได้กำหนดจัดพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด โรงเรียนตราดตราการคุณ ทั้งนี้เพื่อเป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงกำหนดให้มีการวางพวงมาลาเฉพาะส่วนราชการหลัก การแต่งกายขอให้ข้าราชการแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวไม่สวมหมวก เหล่ากาชาดจังหวัดตราดแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดแต่งกายเครื่องแบบตามสังกัด สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าสีขาว อย่างไรก็ตามจังหวัดขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมพิธีต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนเข้าสู่พิธีณจุดคัดกรอง และหากมีไข้หรือมีอาการไอจามขอความกรุณางดเข้าร่วมพิธี ฝนตกหนักในพื้นที่ตราดไฟดับน้ำท่วมถนนหลายสายขณะที่หน้าจวนผู้ว่า ชาวตราดตากฝนรอรับข้าวสาร จังหวัดตราดเวลา 16 นาฬิกาในวันที่ 27 กันยายน 2564 เกิดฝนตกหนักและลมแรงและฟ้าผ่าในพื้นที่จังหวัดตราดอย่างหนักทำให้ถนนสายสำคัญของจังหวัดตราดในพื้นที่เขตเทศบาลหลายสายมีน้ำท่วมขังและ ตำบลวังกระแจะและตำบลหนองเสม็ดมีน้ำท่วมเนื่องจากระบายน้ำไม่ทันเช่น ถนนเนินตะแมวที่เชื่อมกับถนนในพื้นที่ตำบลวังกระแจะถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองและออกจากเมือง ช่วงห้างสวนจำกัดอีสุตราดแต่ยังไม่มากนักรวมทั้งในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดช่วงถนนสายตราดแหลมงอบและตราดแหลมศอก ช่วงบ้านโคกที่มีการทำถนนอย่างไรก็ตามหลังจากที่ฝนหยุดในเวลา 17 นาฬิกาสถานการณ์การกลับมาสู่ในภาวะปกติและในเวลา 16:30 น.มีไฟฟ้าดับตลอดสายถนนท่าเรือจ้างเนื่องจากหม้อแปลง ไฟฟ้าบริเวณเกาะตะเคียนตำบลวังกระแจะเสียหายทำให้บ้านเรือนในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่หมู่บ้าน หัชลีวิวและบ้านท่าเรือจ้างไฟดับทั้งหมดและในเวลา 17:20 น.ไฟฟ้ายังไม่สามารถใช้การได้ และยังหาสาเหตุในการดับครั้งนี้อยู่ ขณะที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกามีประชาชนตราดนับร้อยคนเดินทางมารอรับข้าวสารจำนวน 1 กิโลต่อคน หนุ่มกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์ไม่ยอมติดไฟแดงแต่ขี่อ้อมไปอีกแยกเจอตำรวจสายตรวจขี่ผ่านตกใจพุ่งชนก่อนรถเหิน หวิดชนรถจักรยานยนต์ตำรวจหนุ่มกัมพูชาได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลา 21 นาฬิกาในวันที่ 27 กันยายนบริเวณสี่แยกไฟแดงเกาะตะเคียนถนนตราดคลองใหญ่เจ้าที่ตำรวจสายตรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งประสานจากเจ้าที่กู้ภัยสว่าง รับตัวผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มด้วยตัวเองหลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าที่ตำรวจว่า ทางเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือออกรับตัวผู้บาดเจ็บ เมื่อไปถึงพบผู้บาดเจ็บเป็นชายกัมพูชา นอนอยู่กลางถนน มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะหัวแตกใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอ หมายเลขทะเบียนกไก่ททงต่อเต่า 493 ตราด ทางเจ้าที่กู้ภัยใช้เวลาในการปฏิบัติในเบื้องต้น ก่อนที่จะนำตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลตราด ต่อมาร้อยเวรวุฒิพงษ์ล้อมวง เดินทางมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ โดย พบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ ได้ชนกับฟุตบาท เจ้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดไม่เปิดเผยชื่อได้เล่าว่าตนเองได้ออกตรวจขี่รถจักรยานยนต์ข้ามแยกบริเวณแยกเกาะตะเคียนมายังซอยเกาะกันกราวพบรถจักรยานยนต์2คันได้ฝ่าไฟแดง ที่แยกมาจากฝั่งถนนตราดคลองใหญ่ โดยอ้อมข้ามฟุตบาทไป โดยรถจักรยานยนต์คันแรกได้ผ่านไป แต่เมื่อถึง รถของผู้บาดเจ็บได้ฝ่าไฟแดงมาเป็นจังหวะที่ กำลังฝ่าไฟแดงพอดี และชนกับฟุตบาทลอยตีลังกาข้ามหวิดโดนรถของตนเอง จึงได้แจ้งเจ้าที่มารับตัวผู้บาดเจ็บสำหรับแยกไฟแดงเกาะตะเคียนนั้นเป็นไฟแดงสี่แยกที่กว้างใหญ่ มักพบมีรถจักรยานยนต์ที่มาจากทางตรง ตัวเมืองตราดมุ่งหน้าไปยังคลองใหญ่ จะไม่ยอมจอดติดไฟแดง แต่จะขี่อ้อมฝ่าไฟแดง และจะเกิดเหตุชนกับฟุตบาทอยู่บ่อยครั้ง